ทางด้านโซเชียลมีเดียนะครับกับเขาเรียกว่าตำรวจกร่าง
ค่ะ
ถือปืนนะครับข่มขู่ประชาชนออกทางโซเชียลมีเดียก็โจษจันกันไปทั่วแล้วครับหลังช่วงหลังนี้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เองก็โดนถล่มกันหนักพอสมควรทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็สั่งย้ายตั้งกรรมการสอบสารวัตรหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรชุมแสงสงครามนะฮะทำร้ายถือปืนขู่ชาวบ้านข้ามไปถึงจังหวัดกำแพงเพชรนู่นแหละครับ อ่ะนี่คือภาพที่ออกอยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับผมก็ดูไม่กี่ครั้งเหมือนกันจากกรณีนี้ก็มีการเผยแพร่ออกมาระบุว่ามีชายอาการคล้ายคนเมามาจอดรถหน้าร้านส้มตำแห่งหนึ่งแล้วอ้างว่าเป็นตำรวจอยู่ที่พิษณุโลกมีลูกค้าขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาซื้อส้มตำที่ร้านพอดีชายคนนี้ก็อย่างดังภาพนะครับก็ ว่าตามข่าวนะฮะเขาก็ปรีเข้าไปหาเรื่องและกระชากคอเสื้อแฟนที่อยู่ในร้านเห็นเหตุการณ์จึงเดินออกมาห้ามแต่ถูกชายคนนั้นวิ่งไปคว้าปืนอาก้าเขาระบุว่าอาก้านะฮะผมไม่ทราบชนิดเช่นเดียวกันที่อยู่ในรถออกมาขู่ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่อุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายโดยกลายเป็นกระแสที่มีการแชร์คลิปอย่างมากเลยครับทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทีเดียวฮอตมาก หนึ่งถึงสอง วันนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เหตุเกิดเนี่ยหลังจากที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้ ยี่สิบสาม แล้วนะฮะที่ผ่านมาโดยมีนายสุทธาเนยคำเข้ามาพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรไทรงามแจ้งว่ามีชายอ้างว่าเป็นตำรวจขับรถยนต์กระบะสีเทาหมายเลขทะเบียนหนึ่งทอผู้เท่าคอควายเจ็ดเจ็ดสี่สี่กรุงเทพมหานคร มาจอดอยู่หน้าบ้านผู้แจ้งแล้วไปนั่งรับประทานอาหารในร้านต่อจากนั้นก็มีชายอ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ย เข้ามาหาเจ้ามีดเข้ามาแทงนายสุทธาจนมีปากเสียงทะเลาะต่อมาได้นายวิษณุผู้อ่อนขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อของดังภาพเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเสื้อเหลืองเนี่ยนะครับก็ถูกชายดังกล่าวทำร้ายร่างกายแต่นายสุทธาเดินเข้าไปห้ามแต่กลับถูกชายคนดังกล่าวไปที่รถยนต์เอาปืนออกมาขู่ต่างหากตกใจสิครับก็รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าชายคนดังกล่าวนี้เป็นตำรวจหรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะต่อเลยครับ
เพื่อการทำการสอบสวนนะคะคดีดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยเบื้องต้นจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ พบว่าชายคนที่อ้างเป็นตำรวจตามที่คลิปปรากฏตามสื่อออนไลน์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงค่ะ
โอ้
ทราบชื่อคือพันตำรวจโท ยศพลค่ะพวงทองอายุ
ครับ
สี่สิบแปด ปี มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งสารวัตรหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก คดีอยู่ระหว่างออกหมายเรียกผู้ต้องหามาพบพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการต่อไปโดยทางผู้บังคับบัญชาพลตำรวจตรีนะคะธวัชชัยวงศ์สง่าผู้บังคับกองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยรับทราบเรื่องแล้ว และมีคำสั่งให้มาช่วยกันรายราชการในปฏิบัติหน้าที่นะคะยังสถานีตำรวจค่ะ แล้วก็จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงและคำสั่งนะคะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเกี่ยวข้องเร่งดำเนินการค่ะ
อ่าครับ
และตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นให้ทราบภายในเจ็ดวันค่ะ
อ่ะยกตัวอย่างเคสนี้นะผมสรุปข่าววันนี้เลยแล้วกันนะครับในเรื่องของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอาพอแล้วครับภาพนำเสนอพอแล้วครับในส่วนของอ่าคดีความที่เกิดขึ้นกับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ
ค่ะ
บอกออกมาว่ามีการย้ายสั่งเด้งพาดหัวข่าวกันมากมายนะครับสรุปภายในเจ็ดวันนำเสนอข่าวครับเดี๋ยวผมจะมาขยายต่อให้ว่าพวกท่านดำเนินคดีไปถึงไหนอย่างไรไม่งั้นจะเป็นข้อกังขากับในสังคมนะครับว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั้นช่วยกันหรือไม่หรือเปล่านะครับก็จะช่วยเคลียร์กันไป